สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาแนะนำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพกันค่ะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนนางลิ้นจี่ แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร การเดินทางมามหาวิทยาลัยของเราก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที บี อาร์ ที รถเมล์ ก็สามารถใช้ในการเดินทางมามหาวิทยาลัยของเราได้ค่ะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีทั้งหมด เจ็ด คณะกับอีกหนึ่งวิทยาลัยค่ะ คณะแรกนะคะก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะที่สอง ครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะที่สาม เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะที่สี่ ศิลปศาสตร์ คณะที่ห้า อุตสาหกรรมสิ่งทอ คณะที่หก บริหารธุรกิจ คณะที่เจ็ด วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอีกหนึ่งวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยนานาชาติค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูตัวอย่างกิจกรรมในมหาวิทยาลัยของเรากันค่ะ นี่นะคะคือกิจกรรมปฐมนิเทศณค่ายบุรฉัตร กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาใหม่ชั้นปีที่หนึ่งได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยจะจัดขึ้นที่ค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนค่ะ ส่วนกิจกรรมนี้นะคะเป็นประเพณีวันลอยกระทง มหาวิทยาลัยของเราก็จะจัดงานวันลอยกระทงภายในมหาวิทยาลัย และในงานก็จะมีซุ้มต่างๆ มีการออกร้านของนักศึกษา มีการประกวดเทพบุตรและนางนพมาศ มีการประกวดกระทง และยังมีการแสดงอีกมากมายภายในงานค่ะ และนี่นะคะคือกิจกรรมมินิมาราธอน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยของเราจัดขึ้น เป็นการวิ่งการกุศล เพื่อนำเงินไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีผลเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ นอกจาก สาม กิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมงานกีฬาสี กิจกรรมประกวดดาวเดือน งานตรุษจีน คอนเสิร์ต และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ หากใครสนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางในนี้ได้เลยค่ะ